และวันนี้ผมอยากนำเสนอเรื่องราวของเยาวชนสัญชาติไทยคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เป็นที่จับตามองอย่างยิ่งในสังเวียนการขับรถฟอร์มูล่าวัน เขาคือผู้ชายที่มีชื่อว่าแซนดี้ สกูวิก เด็กผู้ชายสัญชาติไทยลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ให้การสนใจในการแข่งขันรถในระดับฟอร์มูล่าวันนั้น รู้จักเด็กผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี แต่คนที่ไม่รู้จักนั้นวันนี้เราจะมารู้จักเรื่องราวของแซนดี้ สตูวิกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Sandy Nicholas Stuvik ครับ อายุ สิบหก ปี และก็ปีนี้ผมแข่งในรุ่น Formula Renault Euro Cup สองพันสิบเอ็ด ครับ ผมก็ประทับใจมากครับ ที่จะได้เป็นคนไทยคนแรกที่ลงในรุ่นนี้ครับ และก็ผมก็หวังว่าจะได้ผลงานดีๆ ผมเริ่มขับ Formula รถ Formula ปีที่แล้วครับ ตอนอายุ สิบห้า ขวบ แข่งแข่งในรุ่น Asian Formula Renault และก็ผมได้แชมป์ในรุ่นนี้ครับ เขาจะให้คนมาเดินใน grid นะครับ แล้วก็ผมผมแซนดี้กับทีมจะแต่งชุดไทย แล้วก็ไปไหว้ให้ทุกคนได้โชว์เป็นเราเป็นคนไทยครับ แล้วก็จะได้ได้ image นี้ออกไปในยุโรปด้วยครับ ผมขอให้คนไทยให้กำลังใจให้ผม เราจะได้เข้าเส้นชัยด้วยกันครับ ขอบคุณครับ